ตอนที่ สามพันหกร้อยยี่สิบสาม จัดเตรียม เห็นสองมือเล็กๆของเขาบีบแขนเซียนโม่เจ๋ออย่างเบามือ เฟิงจิ่วยิ้มพลางกล่าวว่าร่างกายคนมีจุดลมปราณมากมาย บนแขนก็มีเหมือนกันเจ้าดูนะ ต้องบีบเช่นนี้ถึงจะเป็นถึงเส้นเลือดใต้เนื้อหนังได้ เฟิงจิ่วสอนเขาขณะเดียวกันก็พูดว่าไม่ต้องออกแรงมากเกินไป แต่ก็ออกแรงน้อยเกินไปไม่ได้ ใช้แรงกลางๆจึงจะเหมาะสมที่สุด หากบีบจนถึงจุดนี้ แขนจะชาในพริบตาเดียวทำให้ไม่มีแรงห้าวเอ๋อฟังอย่างตั้งใจไปพลางมองไปพลางจำคำพูดของนางไว้ในใจ หลังจากขยับแขนสองข้างโดยช่วยเคลื่อนไหวเส้นเลือดแล้วเฟิงจิ่วพลิกตัวเซียนยวนเมื่อเจออย่างเบามือ ให้เขานอนตะแคงโค้งฝ่ามือตีแผ่นหลังเขาเบาๆ แรงไม่มากทว่าช่วยให้เลือดลมที่แผ่นหลังไหลเวียนได้ อย่างตรงจุดนี้จุดลมปราณตรงนี้เป็นเช่นนี้เฟิงจิ่วสอนห้าวเอ๋อทำความรู้จักกับจุดลมปราณพร้อมกันนั้นก็ตีหลังเซียนยวนโม่เจ๋อเนิ่นนานให้หลังเห็นห้าวเอ๋อตั้งใจฟังจึงถามว่าจำได้หรือไม่ห้าวเอ๋อพยักหน้าอืมจำได้แล้วเฟิงจิ่วประคองเซียนยวนโม่เจ๋อนอนลงแล้วช่วยบีบขาและเท้า รวมถึงอธิบายจุดลมปราณต่างๆบนร่างกายคนให้ห้าวเอ๋อฟังไปด้วย ภายในลานเต็มไปด้วยบรรยากาศเงียบสงบเว้นเสียแต่เซียนหยวนโม่เจ๋อที่ไม่ได้สติอยู่ตลอดยังไม่ฟื้น ด้านนอกลานพวกเขามองเห็นภาพในลานแล้วก็ถอนสายตากลับมามองกัน ไม่มีใครพูดอะไรเพียงเฝ้าอย่างเงียบๆช่วงเย็นเฟิงจิวเฟิงซานยวนเฟิงเซียวรวมถึงพวกกวนซีลินกินข้าวอยู่ในลาน แต่ละคนช่วยนางคีบอาหารอยู่เรื่อยๆนางมองอาหารที่เหมือนภูเขาขนาดย่อมแล้วยิ้มน้อยๆกล่าวกับพวกเขาว่าข้ากินเยอะขนาดนั้นไม่ไหวหรอกพวกท่านกินเถอะไม่ต้องคีบอาหารให้ข้าตลอด เช่นนั้นก็กินน้ำแกงไก่สักถ้วยนี่คือไก่ดำบำรุงกำลังดีต่อร่างกายมากเฟิงซานยวนกล่าวตักน้ำแกงไก่ให้นางถ้วยหนึ่งเห็นดังนั้นแล้วเฟิงจิ๋วกินน้ำแกงไก่ก่อนจะพูดกับพวกเขาว่าท่านปู่ท่านพ่อพวกท่านมาอยู่ที่นี่หลายวันแล้วตอนนี้ข้าฟื้นแล้วพวกท่านไม่ต้องเป็นห่วงอีกแล้วตอนนี้ที่บ้านมีเพียงท่านย่ากับท่านแม่อยู่ข้าคิดว่า พวกท่านหาเวลากลับไปเถอะพวกนางจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงอยู่ที่บ้านที่บ้านไม่มีธุระอะไรเจ้าต่างหากตอนนี้เจ้าเป็นเช่นนี้ร่างกายยังฟื้นฟูกลับมาไม่เต็มที่พวกข้ากลับไปย่อมไม่วางใจเฟิ่งซันหยวนกล่าวเดิมทีท่านแม่กับท่านย่าเจ้าก็อยากมาด้วยแต่เกรงว่าหากพวกนางมาแล้วเอาแต่ร้องไห้จะส่งผลเสียต่อการฟื้นตัวของเจ้าจึงไม่ได้พวกนางมาด้วยหลายวันมานี้เจ้าอาการดีขึ้นข้าส่งข่าวกลับไปตอนนี้พวกนางเป็นห่วงแต่โม่เจอเฮอเฟิงเซียวถอนใจเสียงหนึ่งตอนนี้ร่างกายของเซียวจิวดีขึ้นอย่างช้าๆแต่ร่างกายของโม่เจอกลับ เฟิงจิวยิ้มนางย่อมรู้ว่าพวกเขาเป็นห่วงอะไรแต่ให้พวกเขาห่างจากบ้านนางไม่ค่อยวางใจเช่นเดียวกันยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้นางไม่เป็นอะไรแล้วควรให้พวกเขากลับไปอยู่กับครอบครัวอย่างน้อยหากมีเรื่องเกิดขึ้นจริงๆก็ยังมีพวกเขาอยู่ความจริงแล้วข้าอยากให้พวกท่านกลับไปอยากให้พวกท่านบอกกล่าวสถานการณ์กับบิดาของโม่เจ๋อหน่อยเสียงของนางหยุดไปตอนนี้โม่เจ๋อเป็นเช่นนี้คนของเขาก็ยังไม่ได้ส่งข่าวออกไปเช่นกันแต่เรื่องนี้ไม่ช้าก็เร็วบิดาเขาต้องรู้แน่เทียบกับให้คนอื่นไปบอกข้าว่าให้พวกท่านไปบอกจะเหมาะสมที่สุด ฟังดังนั้นแล้วเฟิงสันยวนกับเฟิงเซียวอดสบตากันไม่ได้สองคนคุ้นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนค่อยพยักหน้า ตอนที่ สามพันหกร้ ยี่สิบสี่ ข่าวเอาละในเมื่อเป็นเช่นนี้พวกข้าจะไปเป็นธุระให้เพียงแต่ร่างกายของเจ้าท่านปู่วางใจเถอะข้าจะดูแลตัวเองอย่างดีเฟิงจิ๋วยิ้มน้อยๆยืนยันให้พวกเขาไม่ต้องเป็นห่วง ดังนั้นหลังจากอาหาร เฟิงซันยวนกับเฟิงเซียวกลับไปเตรียมตัวคิดไว้ว่าจะจากไปตอนกลางคืนที่ไม่มีใครสังเกตเห็นยามดึกคืนนั้นเฟิงจิ๋วที่อยู่ในห้องกำลังนั่งพิงหัวเตียงนางมองเซียนหยวนโม่เจ๋อที่นอนอยู่บนเตียงจากนั้นก็พลิกอ่านตำราในมือต่อไปแม้ร้อนใจอยากหาวิธีทำให้เขาฟื้นแต่นางรู้ดีว่าจะใช้งานร่างกายของตนเองหนักเกินไปไม่ได้ดังนั้นหลังอ่านตำราอยู่พักหนึ่งแล้วนางก็นอนลงข้างๆเขาอิงแอบเขาหลับไป ผ่านไปอีกหลายวันร่างกายนางดีขึ้นเรื่อยๆราชาโอสถมาถึงที่เรือนมองเฟิงจิ๋วแล้วกล่าวร่างกายของเจ้าดีขึ้นแล้วครรภ์ก็มั่นคงแล้วเช่นกันข้าอยู่ต่อไปก็ไม่มีอะไรทำอยากขอตัวกลับก่อนเสียงของเขาชะงักไปก่อนจะพูดต่อว่าข้าจะกลับไปค้นหาตำราเพื่อช่วยโม่เจ๋อหากเจอวิธีอะไรจะบอกให้เจ้ารู้ขอบคุณอาจารย์มากเฟิงจิ๋วกล่าวขอบคุณจากนั้นไปส่งเขาด้วยตนเองวันหน้าหากมีโอกาสข้าจะไปเยี่ยมอาจารย์ที่หุบเขาได้สิแต่ตอนนี้เจ้าพักผ่อนรักษาตัวก่อนเถอะไม่ต้องเป็นห่วงอาจารย์เขาโบกมือแล้วค่อยเดินออกไปข้างนอกโดยไม่พูดอะไรมากอีกเฟิงจิ๋วมองส่งเขาจากไปสุดท้ายกลับเข้าไปในเรือนเมื่อมาถึงในห้องแล้วก็เรียกเริงวาและตู้ฝานเข้ามานายหญิงทั้งสองคนคารวะครั้งหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้านางมีข่าวข่าวของจอมมารกับอินเสวียซินบ้างหรือไม่ นางถามทอดสายตามองทั้งสองคนเมื่อได้ยินคำถามตู้ฝานจึงกล่าวว่าส่งคนออกไปสืบแล้วเพียงแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวข่าวของพวกเขาเลยแถมช่วงนี้มารบำเพ็ญเพียรที่ต่างๆล้วนไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเรียกได้ว่าทั้งหมดคล้ายกับกำลังซุ่มเงียบอยู่อย่างไรอย่างนั้นนายหญิง ตอนเห็นจอมมารวันนั้นระดับพลังของเขาไม่นับว่าแข็งแกร่งอีกทั้งก่อนหน้านี้เขาบาดเจ็บหนักเพราะนายหญิงแม้ได้เม็ดบัวดำไปทว่าบัวดำโบราณตอนนี้เหลือเพียงเม็ดบัวอยากมีพลังมหาศาลอย่างประมุขบัวดำอาศัยพลังของจอมมารน่าจะยากมากดังนั้นข้าคิดว่าเขาได้เม็ดบัวดำไปแล้วสิ่งที่ควรทำคือหลอมเม็ดบัวดำและครอบครองมันโดยสมบูรณ์น่าจะไม่กล้าปรากฏตัว ประมือกับพวกเราภายในเวลาอันสั้นนี้เริงวาวิเคราะห์เรื่องราวอย่างเงียบๆเขามองว่าต่อให้เม็ดบัวดำตกอยู่ในมือจอมมารทว่าบัวดำที่มีเพียงเม็ดบัวในตอนนี้ก็ไม่มีพลังมากมายอะไรกอบกับระดับพลังของจอมมารอ่อนด้อยกว่านายหญิงของพวกเขาถึงตอนนี้ระดับพลังของนายหญิงจะลดลงไปอยู่ที่ระดับผู้อาวุโสเซียนดังนั้นระดับพลังของผู้ติดตามอย่างพวกเขาก็สามารถต่อกรกับจอมมารได้ประมุขเทียมฟ้าตายแล้วประมุขบัวดำก็เช่นกันแค่จอมมารเพียงลำพังก็ไม่มีทางกล้าคิดลงมือกับพวกเขาในเวลานี้เฟิงจิวฟังแล้วหลีตาลงนางยกถ้วยชาขึ้นจิบคำหนึ่งจากนั้นเอ่ยเสียงเรียบเจ้าพูดถูกต้องเขาไม่กล้าเคลื่อนไหวภายในเวลาอันสั้นเพียงแต่ตอนนี้บัวดำอยู่ในมือเขาหากไม่รีบชิงกลับมาสุดท้ายก็ยังอันตรายอยู่ดีเสียงของนางเงียบไปกล่าวต่ออีกว่าให้คนสืบต่อไปจะในที่ลับหรือที่แจ้งก็ให้สืบหมดอย่าให้โอกาสหลุดมือไปได้แม้แต่นิดเดียวสืบอะไรได้แล้วอย่าแหวกหญ้าให้งูตื่นขอรับสองคนตอบรับไปเรียกข้าวเอ๋อมาด้วยนางโบกมือให้เขาถอยออกไปสองคนคารวะครั้งหนึ่งก่อนจะถอยออกไปไม่นานนักข้าวเอ๋อก็เดินเข้ามาพร้อมกับเลิงวา